สอน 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 สอนได้จ่ายค่าห้องบ้างเปล่าอะ บีถามว่าได้จ่ายค่าห้องบ้างหรือเปล่า
ยัง
แล้วเงินที่บีให้ไปอะ สอนเอาไปทำอะไรหมด
สอนเอาไปทำพาสปอร์ตแรงงานอ่ะ
แล้วนี่จะอยู่ยังไงฮะ
ก็สอนคิดว่าถ้าได้พาสปอร์ตมาแล้วจะหาเงินได้เยอะขึ้นอ่ะก็เลยเอาไปใช้ก่อน
แล้วไหนพาสปอร์ตอะ ไหนเงินอะ
บีก็เห็นว่ามันโควิดอ่ะร้านก็ปิด
ก็เห็นแล้วทำไมถึงใช้เงินอะ
แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ
แล้วทำไมไม่ถามกันบ้างวะ?